สวัสดีค่ะทุกคนนะคะนุ้งแซสเนาะวันนี้เราอยู่กันในคลิป Valentine Lookbook ก็คือเอ่อให้ไอเดียการแต่งตัวในช่วงวาเลนไทน์ก็คือช่วงไหนก็ได้ แต่ว่าอันนี้จะแบบพิเศษนิดนึงก็คือสีค่อนข้างที่จะน่ารักกรุบกริบเป็นแบบสีชมพู สีม่วง สีแดงอะไรแบบนี้ ก็เดี๋ยวบิงจะใส่ให้ดูทั้งลุคเลย แต่ว่าพอดีเอ่อสถานที่มันไม่ค่อยอำนวยก็เลยจะได้แค่แบบครึ่งตัวบน ก็คือจะไม่เห็นเท้า แต่ว่าก็จะให้ดูว่าใส่รองเท้าอะไรที่มันเข้าอะเนาะเออบอกก่อนว่าปิ๊งสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซน มันน่าจะเขียนมาแล้วที่ title สัดส่วนก็คือเอาไว้เป็น ref แต่งตัวเนาะ
เออหน้าอกก็จะประมาณ สามสิบเอ็ด เอวก็ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก แล้วก็สะโพกประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด
มันน่าจะเอาไป adapt ได้กับสัดส่วนอื่นๆเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยที่ลุคแรก ลุคแรกขอจัดเป็นสีชมพูหวานแหววก่อน ก็คือชมพูทั้งชุดเลย เป็นแบบสายบาร์บี้ เริ่มจากเสื้อเป็นแบบเสื้อผูกคอ มีหัวใจอยู่ตรงกลางหน้าอก แล้วก็เป็นเสื้อแบบปล่อยๆ จับคู่กับกระโปรงสีชมพูเหมือนกัน อันเนี้ยมันจะมีความน่ารักอยู่ที่มันมีสายที่มีหัวใจที่เหมือนกับเออเสื้อเมื่อกี้มีความฮิตประมาณนึง ดีไซน์แบบที่ผูกที่เอวอะเออกระโปรงจะมีความระบายระบายข้างล่าง แล้วก็ข้างบนก็คือทำให้แบบสะโพกดูผายออกมา ก็จะเป็นเอวต่ำนิดนึงได้ หรือหรือทำเป็นเอวสูงก็ได้นะ แต่ปิงว่าอันนี้น่าจะเป็นเอวต่ำแล้วน่ารัก โอเค พอมีเสื้อกับกระโปรงแล้วครบใช่ปะเออบางทีมันอาจจะหนาว เราก็เลยต้องการเสื้อคลุม ซึ่งเสื้อคลุมจะเป็นสีอื่นก็ได้ให้มันแบบเออดูมีสีสันมากขึ้นจะเป็นสีม่วงอะไรอย่างก็ได้ แต่ว่าปิ๊งอยากให้มันเป็นแบบบาร์บี้มากๆ ก็เลยนี่จ้ะ เป็นแบบเสื้อคลุมสั้นๆอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูน่ารักน่ารัก แล้วก็ใส่แบบไม่ต้องแบบมาปิดนะ คือใส่ใส่แค่แบบอย่างเงี้ย อ่า ให้มันเห็นไหปลาร้าแล้วก็ปิดน้องนมข้างๆอะไรอย่างงี้ ส่วนอ cเซสซอรี่ก็คือจะเป็นกระเป๋าแบบกระเป๋า เออเขาเรียกอะไร shoulder bag อันเล็กๆ สีชมพูแบบลายสกอตน่ารักน่ารัก เนี่ย อันเนี้ยมันจะมีความสีม่วงๆนิดนึง หรือก็สีขาวนิดนึง ก็สามารถที่จะแบบเอาเสื้อคลุมเป็นสีม่วงก็ได้ หรือเสื้อคลุมเป็นสีขาวก็ได้ น่ารัก แล้วก็มีที่คาดผมเสริมความเป็นบาร์บี้แบบประมาณนี้ เออมันมีรองเท้าหนึ่งที่พิงว่าเข้ามาก แต่ว่าพอดีสั่งมาไม่ทันจริงๆ เป็นรองเท้าส้นตึกแบบสีชมพูใหญ่ๆ แบบสูงๆมากๆอ่ะ แต่เป็นส้นตึกอ่ะทุกคนที่เหมือนแบบบาร์บี้อ่ะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปให้ละกันนะ เหมาะสำหรับคนที่มีความเอ่อน่ารักแต่ว่ามั่นนิดนึง กล้าใส่สีจัดๆอะไรอย่างงี้แบบบาร์บี้ ลุคที่สองจะมีความอ่อนโยนขึ้นมานิดนึงอ่ะดูสีมันจะมีความแบบพีชพีชเนาะ เริ่มจากตัวแรกเป็นกระโปรงสีน้ำตาลผ้าลูกฟูก แล้วก็ detail จะอยู่ตรงปลายนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบบานออก แล้วก็จะมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลูกไม้สีพีชอยู่ด้านล่างอันนี้น่ารักมาก ปิงก็เลยจับคู่กับท่อนบนสีพีชอ่ะทำไมแสงมันเกินเบอร์ขนาดนั้นนะอ่ะโอเค ท่อนบนสีพีช อันนี้เป็นเหมือนเสื้อคลุม แต่เป็นเสื้อคลุมที่ผูกหนึ่งจุดอ่ะแป๊บนึงนะ ผูกตรงหน้าอกหนึ่งจุด มันจะได้เป็นความแบบเซ็กซี่เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ยังไม่จบแค่นี้ เราต้องมีกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าน่ารักมาก เป็นกระเป๋าจุ่มจิ๋มแบบ เนี่ย อันนี้ยึดของแป้งมา สีพีชแบบเล็กๆ หูยาวๆ แล้วก็สะพายไปแบบ crossbody อย่างนี้ น่ารัก แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือเครื่องหัว อันนี้ปิงเลือกมาเป็นโบแบบโบผูกผมเหมือนโบนักเรียนอะแต่ว่าเป็นสีพีชให้เข้ากับเสื้อ คือมันจะให้ลุคความเป็นแบบ ผู้ดีแบบนักเรียนน่ารักน่ารัก แต่ว่ามีความแอบแซบตรงที่มันผูกแค่จุดเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครเอาไม่อยู่ก็คือเออใส่แบบเกาะอกข้างในสีขาว หรือแบบจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ให้มันเข้ากับกระโปรง หรือว่าจะใส่เป็นสีชมพูข้างในเลยก็ได้ ก็คือเหมือนแบบมีเสื้อแล้วก็มีเสื้อคลุมผูกอะไรอย่างงี้ก็น่ารักเหมือนกัน เหมาะสำหรับคนที่แบบใสๆอยากย้อนวัยน่ารักอันนี้ ต่อไปลุคที่สามเป็นลุคที่บิงแบบชอบมาก มาค่ะ นี่สีแดงนางริชวาเลนไทน์ก็สีแดงได้ถูกไหม ปิงก็เลยเลือกเป็นเซตมา เดี๋ยวสักครู่หนึ่งมันกลับด้าน ก็คือวิดีโอนี้ต้องเร็วนิดนึงนะ พอดีใช้แสงธรรมชาติแล้วตอนนี้ประมาณห้าโมงสี่สิบก็คือกำลังจะตุยแล้ว อันนี้คือกางเกงนะ เป็นแบบระบายระบายตรงขอบขอบอันนี้เป็นยางยืดแบบผูกไม่ได้ อันนี้คือปลอม ขาตรงตรงขามาเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ ส่วนเสื้อมันก็จะเป็นเซตอันเดียวกัน เป็นผูกคอเป็นโบแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็ผูกไปข้างหลัง ไม่รู้กล้องต้องลงมานิดหนึ่งไหม อึ๊บอ่าโอเค ก็ไปผูกไปข้างหลังนี้ มันก็จะมีระบายระบายตรงนี้คู่กับกางเกงอันนี้เป็นเซตด้วยกันนะ คือแบบแซ่บเวอร์ไม่ไหว แล้วก็ถือกระเป๋าเป็นแบบกระเป๋าสีแดง เอ่อ Beverly Hills นิดนึงแบบคุณนาย แต่ว่าแซ่บๆ อายุไม่มากแบบ ยี่สิบ ต้นๆ อะไรอย่างงี้ แล้วก็มีแว่น แว่นสีขาว เอ้ยไม่ใช่ แว่นสีดำ แต่ว่าขอบขาว เพราะว่าเราจะใส่รองเท้าผ้าใบสีขาว มันก็เลยจะคู่กับขอบขาวอันนี้ก็ทัดไว้ข้างบนได้ รู้สึกว่าอันเนี้ยใส่ง่ายสุดเลยแบบ พอมันเป็นเซตแล้วมันก็คือไม่ต้องมีเครื่องอะไรเยอะมาก ก็แบบ แค่นี้ถือกระเป๋าใส่แว่นจบ
In the middle of the In my dreams, you should see the things we do, baby.
ต่อไปลุคที่สี่ วันนี้มีให้ทั้งหมดแปดลุคนะ ถ้าเกิดยังไม่ได้บอก โอเค ต่อไปเป็นเสื้อสีชมพู มีกิมมิคก็คือมันมีความแบบ ฟู่ลงมาข้างล่างอะทำให้ดูมีเอวอะไรเงี้ย อันนี้ก็ใส่ไปใช่ไหม Oh my gosh แสงมันเริ่มจะหมดเนี่ยทุกคนเห็นไหม แล้วก็ความน่ารักก็คือจะจับคู่กับสีม่วงแบบทุกคนอะดู มันลูกกวาด อันนี้ก็เป็นกระโปรงแนบตัวแล้วก็แหวกนิดนึงที่ขาใส่ให้มันต่ำๆลงนิดนึง คือตัวนี้มันอาจจะจริงๆมันไม่ยาวแหละ แต่ว่าคือกับชุดอะมันจะต้องแบบเอวต่ำแล้วก็แบบสั้นๆใช่ไหมปิ๊งก็เลยจะแบบพับลงหนึ่งกลุ่มให้มันมีความสั้นขึ้นอีก ก็คือแค่นี้ก็จบเลย อันนี้ก็คือน่ารักอ๋อแล้วก็จะตัดด้วยกระเป๋าแบบแซ่บๆแบบสี shocking pink มันจะทำให้ลุคดูแบบฝรั่งอินเตอร์ ส่วนรองเท้าปิงจะเลือกเป็นรองเท้าผ้าใบสีม่วงที่เข้ากับกระโปรง แต่คือปิงอ่ะมีเป็นข้อสูงอ่ะ แล้วปิงไม่ชอบใส่ข้อสูงเพราะข้อปิงเล็กปิงอยากโชว์ไงปิงก็เลยจะแบบพับลงมา อันนี้ก็เป็นเทคนิคที่แบบใครเอาไปใช้ได้นะ แล้วก็ไอตัวที่เป็นลิ้นอ่ะเขาเรียกลิ้นปะก็พับลงไป แล้วก็ยัดยัดยัดสายลงไป ใส่ให้มันแบบหลวมๆดูแบบกิ๊บเก๋น่ารักสีมันก็จะแบบเข้ากันน่ารักมาก เป็นแบบสายฝอ แล้วก็เบรกด้วยรองเท้าให้มันไม่ดูแบบผู้หญิงผู้หญิงเกินไป
For old time's sake.
ลุคต่อไปเบรกความจัดจ้านนิดนึง จะเป็น feel แบบผู้หญิงที่เป็นคุณหนูนิดนึงแบบคุณหนูน่ารักน่ารักเอ่อมีความเคนโดผสมเข้ามาก็คือจะเริ่มจากกางเกงยีนนะคะ แบบกางเกงยีนสีอ่อน ไม่ต้องเอวสูงนะ เอวต่ำๆแล้วก็ขาแบบ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร ขากระบอกแต่ว่าถึงแค่ข้อพอที่แบบเคนโดเขาชอบใส่อะทุกคน แล้วก็จะจับคู่กับอ่ะเสื้อตัวหมาผูกคอเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะโชว์หลังก็คือผูกฟึบ ก็จะแบบเห็นทั้งหลังใช่ไหม แล้วมันก็จะเห็นสะดือนิดนึง ส่วนรองเท้าที่ปิงว่าเข้า ต้องเป็นรองเท้าส้นสูงแบบไม่มากแบบเตี้ยๆ แล้วก็รองเท้าเปิดหน้าให้มันดูน่ารักน่ารัก ที่สำคัญเลยคือสี สีน้องเป็นสีม่วง อันนี้คือจะเยินนิดนึงนะ พอดีแบบมีมานานแล้ว มันมันดูเข้ากันไงทุกคน มันดูแบบน่ารัก แล้วก็กระเป๋าที่แนะนำก็คือจะเป็นกระเป๋าแบบ cross body อย่างนี้ใช่ไหม เป็นสายโซ่ เป็นความผู้หญิงแบบ feminine อะเพราะถ้าเกิดเป็นสายหนังแบบใหญ่ๆอะมันจะดูมีความเท่นิดนึงใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสายโซ่เลยอะมันจะให้ความแบบลูกคนผู้หญิงน่ารัก ซึ่งก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน เนื่องจากมันอะ เนื่องจากมันเข้า ว้าย ทุกคนช่วยด้วย ลิปสติกติดกระเป๋าโดนแล้วกูโดนแล้ว โอเค รีบโชว์ รีบเก็บ อ่ะ ดูสีมันแบบ มันไปด้วยกันได้ มันมีความน่ารัก ไปอย่างรวดเร็วต่อไปลุคที่หก อันนี้จะมีความวินเทจนิดนึง คือบาร์บี้แต่ว่าไม่จ๋าเหมือนอันแรกนะ จะเริ่มด้วยกระโปรงยีนสีเข้มแบบนี้ มันจะบานๆนิดนึงตรงนี้ก็คือปิ๊งค่อนข้างต้นขาใหญ่มันก็จะช่วยปิดอันนี้ได้น่ารัก ด้วยความที่มันเป็นยีนสีเข้มมันจะมีความวินเทจในตัวอยู่ ก็จะจับคู่กับสิ่งนี้เสื้อใสๆ อ่ะ มันอาจจะดูเหมือนแบบใส่ไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นตัวใส่ทับ ซึ่งข้างในอ่ะทุกคนมันจะแซบนิดนึง แล้วก็จะใส่เป็นบิกินี่สีแบบชมพูสุดๆ แล้วก็มี detail คือ เป็นกากเพชรใส่เข้าไปข้างใน อันนี้ก็ทับอยู่ข้างนอก มันก็จะมีแบบแขนสีขาว แล้วก็จะมีสายสีชมพู ซึ่งน่ารักมาก ให้ความวินเทจ แล้วปิ๊งก็ทำผมเป็นแบบถักเปียสองข้างมาอย่างเงี้ย ให้มันแบบ ดู nineties อะทุกคน ส่วนกระเป๋า จะต้องเป็นกระเป๋าที่วินเทจนิดนึง เพราะว่าลุคมันมา มันให้มาแล้วใช่ไหม ก็เลยจะเป็นแบบกระเป๋าสีน้ำตาลแบบนี้ให้มันเป็นแบบดูปีลึกนิดนึง ปิงรู้สึกว่าลุคที่เป็นวินเทจอะจะต้องเป็นกระเป๋าแบบ shoulder bag เท่านั้น มันถึงจะ มันถึงจะ complete ทุกคน อ้อ แล้วก็ใส่เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาว เป็นของ Vans จะ Vans หรือ Keds ก็ได้ ปิงว่ามันคือทรงน่ารัก เออตัวรูรอยเชือกอะมันจะมีน้อย มันเลยจะทำให้เห็นหน้าเท้าเยอะ เขาเรียกว่าอะไรอะตรงข้อเท้าอะมันจะเห็นเยอะ แล้วมันจะทำให้ขาดูยาวขึ้น แล้วก็ส้นเตี้ยๆก็จะดูฝรั่ง ต่อไปลุคที่เจ็ดเป็นลุคแบบ dinner night out อะไรอย่างงี้ จะเป็นเดรสซาติน เป็นลายกุหลาบปะเออกุหลาบ นั่นแหละ แล้วก็ detail จะอยู่ที่ตรงหน้าอกอ่ะ มันจะมีลูกไม้อยู่ แล้วก็ไอเสื้อซาตินก็จะห้อยลงมา แล้วก็จะมีแหวกตรงนี้ แล้วก็มีลูกไม้เหมือนกันตรงนี้แซ่บมาก ซึ่งปิงรู้สึกว่าเดรสแบบเนี้ยมันใส่ได้หลายแบบ ก็คือจะแบบไปสุดเลย ใส่ส้นสูงไปเลย หรือว่าจะตัดด้วยแบบรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าบูทอะไรอย่างงี้ก็ได้ อ่ะ ปิงให้ดูแบบลุคแรกนะ ก็จะมีรองเท้าสีขาว ปิงคิดว่าพอมันเป็นสีขาวมันทำให้ดูเป็นผู้ดีมากขึ้น ถ้าเป็นสีดำมันก็จะดูแซ่บขึ้น แต่มันก็จะดู อาจจะแพงลดลงมาหน่อย ไม่ไม่แน่ใจแล้วแต่คนปิงไม่รู้ว่าใครเอาอยู่แบบไหน แต่ว่าปิงเข้ากับสีขาวมากกว่าปิงชอบสีขาวก็เลยเลือกเป็นรองเท้าสีขาว แล้วก็แนะนำให้เป็นส้นเข็ม เพราะว่ามันจะทำให้ดู ลูกคุณยิ่งขึ้นดูแซ่บแล้วก็อันนี้จะมี detail อยู่ตรงที่ขอบขอบมันจะเป็นใสๆแล้วมันก็จะปิดหัวเท้าแค่นิดเดียว ซึ่งมันจะทำให้ดูขายาวขึ้นแบบ สวยมากเลยอันนี้ ส่วนกระเป๋าปิงรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นสีแดงอ่ะมันจะแรงไปมันจะไม่ลูกคุณใช่ป่ะปิงต้องการความ Parisian นิดนึงก็เลยจะเป็นกระเป๋าสีครีมแบบนี้เป็นแบบสีเบจเขาเรียกว่าอะไรเออนั่นแหละซีรีนอะเนาะทุกคนมันดู Parisian ต้องเป็นอันนี้เลยปิงว่ากระเป๋าต้องสุภาพลงมานิดนึงเพื่อเบรกความแบบแรงของดอกกุหลาบสีแดงบนชุด อ่ะลุคหนึ่งจบไปลุคสองที่ปิงบอกว่าให้เบรกใช่ไหมปิงอ่ะลองเลือกเป็นสีดำมามันก็จะมีความแบบ แซ่บเลยอะทุกคนก็คือบูทขี่ม้าหัวแหลมเหมือนกันมันก็จะมีความแบบ เดี๋ยวไปผูกมาแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆอ่ะอันเนี้ยมันจะสั้นไปมันจะไม่ถึงเข่าปิงแต่ปิงว่าเออกำลังดีแต่ถ้าสูงกว่านี้นิดนึงเกือบเกือบถึงเข่าอ่ะกำลังจะน่ารักมากเลยแล้วเวลาแหวกอีตรงขาอ่ะที่มีลูกไม้อ่ะมันจะไม่ดูแซ่บขึ้นมากแล้วก็ด้านบนจะต้อง pair กับ blazer สีดำเออไม่ต้องใส่นะเป็นแบบคลุมแขนไปอีกทีมันก็จะทำให้ลุคดูมีความแบบ ไม่รู้อ่ะปิงว่าอันนี้มันเก๋อ่ะกระเป๋าอันเดิมก็ได้มันก็จะมีความสุภาพลงนิดนึงหรือจะเป็นกระเป๋าสีดำก็ยอมได้ อ่ะต่อไปลุคสุดท้ายคือลุคที่ใส่อยู่นั่นเองก็สำหรับคนที่แบบ casual ไม่ต้องการรุนแรงมากเป็นแบบสบายไม่ต้องไม่ใช่คนแต่งตัวมากอะไรเงี้ยจะเป็นเสื้อ crop สั้นๆที่มีแบบสายเดี่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ปะแล้วก็กางเกงอ่ะปิ๊งใส่เป็นกางเกงวอร์มแล้วก็เอาสายของกางเกงวอร์มอะมาผูกให้มันเป็นแบบฮิตๆอะทุกคนแบบเนี้ยเออมันฮิตใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นกางเกงวอร์มสีม่วงเพื่อที่ เออปิงรู้สึกว่าสีชมพูมันอาจจะดูหวานไปแต่สีม่วงมันตรงกลางอยู่นิดนึงก็เลยเลือกเป็นสีม่วงแทนสำหรับคนที่ไม่ต้องการกระตกกระตากมากขนาดนั้นแล้วก็ปิดแขนนิดนึงด้วยเสื้อแบบเสื้อเชิ้ตบางๆแบบนี้เปิดเปิดออกมานิดนึงหรือว่าอย่างนี้ก็ได้มันก็จะถูกให้แบบมีความ boy ๆนิดนึงบางคนอาจจะไม่ได้อยากโชว์แขนมากไม่ self ไงแล้วก็ปิดได้แต่ใคร self ก็เปิดไปได้เลยแต่ปิ๊งคิดว่าถึงจะ self ไม่ self อะมีไว้ดีกว่ามันดูเก๋กว่ามันจะดูมีสามชิ้นนะคือแบบเสื้อกับกางเกงมัน basic ไปแล้วต้องเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งเข้ามา แล้วก็บิงใส่เป็นสร้อย อันที่ผ่านมาก็คือใส่สร้อยได้แต่บิงลืม เพื่อเพิ่มความแบบ casual ขึ้นมาแบบปกติเราก็ใส่สร้อยอยู่แล้วอะไรอย่างงี้เป็นแบบสร้อยผีเสื้อสีทองน่ารักน่ารัก หรือจะเป็นแบบรูปหัวใจก็ได้เข้ากับวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้ อ๋อผมอันนี้ปิ๊งทำเป็นแบบ casual ไงก็เลยใช้กิ๊บหนีบแบบอันนี้ หนีบแล้วก็ทำให้ผมมันตกๆมาสั้นๆแบบนี้น่ารักน่ารัก เออ พูดเลยไปไหมเนี่ยคลิปนี้รู้สึกเหนื่อยเลย แล้วก็เป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวเหมือนเดิมที่เป็นแหวน ส่วนกระเป๋าปิงก็รู้สึกว่าเป็นกระเป๋าง่ายๆได้เลยแบบสีดำได้เลย อันนี้ปิงก็เลือกมาเป็นแบบสะพายไหล่ก็ได้ หรือว่า cross body ก็ได้จะมีความแมนๆไงที่ปิงบอกพอมันเป็นสายแบบเนี้ย มันจะอ่ามาอย่างนี้ไง สมมุติว่าถ้าเกิดใคร รู้สึกว่าเออลุคนี้ดีแต่ว่าต้องการเพิ่มสีปิงคิดว่าสามารถเปลี่ยนกางเกงวอร์มเป็นสีที่แบบจัดขึ้นมาได้ หรือแบบจะเปลี่ยนเสื้อคลุมก็ได้จากสีขาวเปลี่ยนเป็นสีชมพูสีม่วงอ่อนๆอะไรอย่างนี้ หรือจะเปลี่ยนข้างบน top อันนี้เป็นสีอื่นแล้วตรงอื่นเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครมีกระเป๋าที่มันแบบกิ๊บเก๋ก็เพิ่มความตื่นเต้นให้ลุคโดยการเปลี่ยนเป็นกระเป๋าอันอื่นที่มีสีสันมากขึ้นก็ได้ หรือจะ mix and match ใหม่อะไรอย่างนี้ก็ย่อมได้เป็น base ไว้ให้ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้บิงด้วยนะคะ แล้วก็ Happy Valentine's Day ค่ะ บ๊ายบาย